ประเพณีชักพระนะครับ โดยเฉพาะเรือพระของวัดมะเดื่อทอง หมู่ที่ 1 ตำบลโคกโพอำเภอโคกโพนี้ ถือว่าเป็นเรือพระลำแรก หลวงปู่ทวดศรีพุทธอดีตเจ้าอาวาสวัดมะเดื่อทอง ท่านเป็นผู้ประดิษฐ์เรือพระลำนี้ขึ้นมานะก็ปัจจุบันก็คงจะอายุ100 กว่าปี เรือพระลำนี้นั้น โดยเฉพาะมันจะเป็นเรือพระที่มีอยู่3ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนฐาน ส่วนฐานก็คือจะมีตัวพญานาค1คู่ จะเป็นฐานสี่เหลี่ยม เรือพระลำนี้ก็ถือว่าเป็นของดั้งเดิม ก็เป็นลายสารเป็นลายลูกแก้ว ส่วนที่2ส่วนของม่านเกวกหรือว่าบุษบก เป็นส่วนที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ซึ่งพระพุทธรูปที่จะประดิษฐ์บนเรือพระนั้นก็คงจะเป็นพระพุทธรูปปางห้ามมารหรือปางประทานพร สามารถใช้ได้2แบบ ส่วนที่3ก็จะเป็นส่วนยอด ฉะนั้นเรือพระแบบนี้จะไม่มีที่ไหนนอกจากอำเภอโคกโพ คือจะช่วยกันมาทำเรือพระกัน โดยเฉพาะเรือพระที่นี่ไม่มีการจำกัดว่าคนรุ่นไหนสามารถช่วยส่วนไหนได้อนุญาตให้ช่วยได้ ชาวบ้านก็จะมาช่วยกันทั้งหมู่บ้านเลยครับ ส่วนไหนที่สามารถที่จะทำลายกนกได้สอดสีได้ขุดลายกนกได้ก็มาช่วยกัน ในวันอาสาฬหบูชารุ่งเช้าก็จะออกพรรษานั้น คืนนั้นนะครับที่นี่จะทำกันจนสว่างเลยครับ จนเสร็จเป็นความภูมิใจของชาวบ้านช่างที่เป็นคุณครูที่ถ่ายทอดให้ผมได้ทำก็คือคุณลุงแคล้วมณีพรหมนะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านก็อาชรามากแล้วนะครับ อายุ 90 กว่าปีแล้ว ในสมัยนั้นช่างเขาจะไม่ห้ามกับลูกๆหลานๆ โดยเฉพาะช่างที่นี่ที่วัดมะเดื่อทองเขาจะไม่ห้าม ก็เลยผมมีโอกาสไปช่วยในการทำก็ลองดูตอนแรกผมก็ใช้วิธีตอกกนก พอทำได้ก็เกิดความสนใจครับ ก็ตั้งแต่นั้นมาผมก็จะช่วยมาโดยตลอดทุกคืนทุกปีนะครับ จนกระทั่งคุณลุงแคล้วท่านก็ได้ให้โอกาสก็เรียกว่าครอบครูให้นะครับ ก็ตั้งแต่นั้นมาผมก็ได้มีโอกาสทำเรือพระ และก็โดยเฉพาะเรือพระลำนี้ก็ถือว่าเป็นเรือพระอายุเก่าแก่อายุ100 กว่าปี เป็นเรือพระที่จะต้องผ่านหน้าท่านประธานในวันชักพระคือวันเรม1ค่ำเดือน 11 ทุกปีตลอดมา ถือเป็นเรือพระกิตติมศักดิ์ลักษณะเด่นจะถือว่าเป็นเรือพระประเภทเรือยอด เมื่อก่อนมี5ยอด แต่ปัจจุบันเพื่อความสวยงามขึ้นมาได้เพิ่มเป็น9ยอด อย่างเช่นจะมีลายหน้ากระดาน ลายอกไก่ ลายบัวคว่ำลายบัวหงาย ลายกนกของวัดมะเดื่อทองนี้ก็เป็นการวาดแบบโบราณ จะไม่มีลายสอดแทรกเยอะไม่เหมือนกับลายทั่วไปนี่คือเป็นลักษณะเด่นของวัดมะเดื่อทองของเรา ไปวัดขนาดของตัวเรือพระอย่างเช่นบัวคว่ำยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ช่างก็จะมาวาดลายกนกยกตัวอย่างลายกนกบัววาดแค่ดอกบัวดอกเดียวและจะวาดแค่ครึ่งหนึ่งวิธีการวาดก็คือการพับกระดาษให้ได้ครึ่งหนึ่งเวลาแกะออกมามันจะได้เท่ากันนี่วิธีการวาดทุกส่วนทุกชั้นเลยนะครับ วาดเสร็จปั๊บแกะตัวที่วาดก่อนจะใช้วิธีการพับกระดาษแล้วพอแกะปั๊บแล้วก็เอาตัวที่ขุดเสร็จคลี่ออกและก็ทับกับกระดาษที่เราจะใช้เป็นแบบเป็นตัวกนกตั้งแต่ล่างจนสุดจะใช้สีแดงหมดในแต่ละชุดนี้สามารถขุดได้ครั้งละ 16 ถึง 18 แผ่นหลังจากขุดเสร็จก็จะใช้วิธีการสอดสีสำคัญมากขั้นตอนที่ 4 ก็คือเป็นการทับจะใช้สอดสีเหลืองชมพูสีเงินบ้างไปทับกับแผ่นที่จะเป็นแผ่นใหญ่เพื่อที่จะมาติดที่เรือพระไม้บรรทัดดินสอยางลบส่วนการขุดนั้นเป็นเหล็กขุดเป็นของโบราณคือขุดแล้วมันลายกนกมันจะคมอ่อนช้อยจริงๆแล้วของวัดมะเดื่อทองนี้เราใช้เวลาไม่นานครับเนื่องจากว่ามันดีอย่างหนึ่งคือชาวบ้านเขาจะช่วยกันอย่างเต็มที่คือชาวบ้านเขาพร้อมและช่างจะไม่จำกัดไม่ห้ามใครช่วยส่วนไหนได้ก็ช่วยแต่ต้องตามที่ช่างบอกว่าตรงนั้นจะใช้สีอะไรทำอย่างไรใช้เวลาประมาณสัก15วันก็เสร็จลำใหญ่เนี่ยครับประมาณ15วันแต่จริงๆแล้วต้องใช้เวลาเป็นเดือนก็คือช่วงเข้าพรรษาเลยถ้าให้ละเอียดจริงๆก็ประมาณ3เดือนได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเหมือนกันผมก็มีปณิธานว่าจะใช้แบบผู้เฒ่าผู้แก่เปิดโอกาสให้เราเนี่ยหนึ่งจะไม่ไปจำกัดในการช่วยเหลือของเด็กๆของลูกหลานของชาวบ้านจะอนุญาตให้เขาทำเพราะถ้าเราไปจำกัดเขาจะไม่กล้าผิดถูกไหมว่าผมเป็นคนหนึ่งพูดว่าลูกทำไปเลยผิดทำใหม่ผมก็จะถ่ายทอดในแบบนั้นและปัจจุบันลูกหลานก็กล้าที่จะมาช่วยเหลือคนที่ได้รับการถ่ายทอดนะตอนนี้มีทั้ง3ส่วน 1ส่วนที่วาดนะ1คนนะส่วนที่ขุดตอนนี้มีเยอะส่วนที่สอดสีทั้งหมู่บ้านเลยครับ
ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเทศกาลลากเรือพระก็ช่วงเข้าพรรษามาช่วยเกือบเดือนนะกว่าจะลากเรือพระชวนลูกบ้านมาช่วยกันทุกปีวัดก็ช่วยดูแลความพร้อมขาดเหลืออะไรบอกชาวบ้านให้เขามาสนับสนุนในส่วนที่ขาดที่นี่ก็เป็นเหมือนกับศูนย์เรียนรู้รู้สึกว่าที่ผ่านมาก็จัดเอามาอบรมลายกนกเพราะว่าที่นี่เป็นต้นแบบของสมัยพระพุทธศรีพุทธเป็นต้นมา
ก่อนช่วงออกพรรษา 10 วันหรือ 15 วันเราจะออกมาช่วยกันทำเรือพระในส่วนของผมผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เกณฑ์ชาวบ้านออกมาพวกน้องๆและก็ทีมงานผู้ช่วยพวกที่ทำเกี่ยวกับเรือพระไม่เป็นก็ทำกับข้าวจัดหากับข้าวมาช่วยกันจะทำเลี้ยงพวกช่างทำเรือพระครับจะเป็นอย่างนี้ทุกปีครับตอนนี้นะครับคือเราได้ปรึกษากับทีมอาจารย์ที่เป็นช่างเขามีแววทางอาจารย์เขาก็มองไว้แล้วนะครับว่าใครที่ถนัดเรื่องลายกนกก็สอดสีเรือพระนี่ทางอาจารย์เขาเพ่งเล็งคุณไว้แล้วนะครับรุ่นลูกๆตอนนี้เราก็อาจารย์เขามีโอกาสแกก็สอนใครสนใจแกก็เปิดสอนที่บ้านจากวัดถึงอำเภอประมาณ2 กิโลในระหว่างเส้นทางชาวบ้านเขาออกมา ร่วมกันชักเรือพระแขวนต้มนะครับก็เป็นประเพณีบางบ้านเอาน้ำเอาขนมมาเลี้ยงและชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มาร่วมมือกันชักพระถือว่าเป็นประเพณีต้องมาชักพระทุกปีออกพรรษาชาวบ้านก็ร่วมกันคนเยอะมากนะครับทุกปีนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับพี่ๆน้องๆลูกๆนะครับช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีเรือพระเป็นที่สืบสานประเพณีของอำเภอโคกโพนี่คือเป็นที่เริ่มแรกนะครับเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับก็ลูกๆหลานๆทุกคนจะอนุรักษ์เอาไว้มาช่วยกันสืบทอดประเพณีให้สืบยาวต่อไปนะครับ